ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีหน้าที่ท่องครับนานกว่า30ปีจังได้มีโอกาสชมความงามตามธรรมชาติ ที่มองเห็นเด่นชัดอยู่นั่นครับคือเกาะกลางน้ำเกาะวัดดอนเลี้ยวครับ เจตนามื้อนี้พาท่านผู้ชมไปชมแก่งสองแก่งที่อยู่ติดๆกันที่มีความสวยงามมากครับที่มีชื่อว่า แก่งขาวแก่งบ้าน ตรงบริเวณหัวเกาะที่แนมเห็นนี่แหละครับ จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้คือริมแม่น้ำมูลตรงบริเวณหน้าวัดโพธารามบ้านหัวดอนตำบลทรายมูลครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามครับถ้าน้ำลดได้ระดับตามปกติยังมองเห็นอีกแก่งหนึ่งครับที่อยู่ตรงหน้าคือแก่งขั้นพับเป็นอีกแก่งหนึ่งที่มีความยาวเหยียดไปจนถึงอีกฝากฝั่งตรงกันข้าม ถัดขึ้นไปตามลำน้ำมูลบ่ไกลครับที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้คือวัดดอนธาตุตำนานหลวงปู่เสามีแก่งหินเหมือนกับเกาะอื่นๆที่อยู่ในระแวกตำบลทรายมูล ร่องน้ำตรงที่เห็นนี่ครับเป็นเขตแบ่งกันระหว่างแก่งขาวกับแก่งบ้าน มาฟังนี่ครับ เพิ่นเอิ้นแก่งขาว ครับมาฮอดแล้วครับผม บริเวณแก่งขาวครับ ช่วงนี้ผมยืนอยู่ตรงสุดแก่งพอดีครับ จากนี้ไปบ่ไกลครับเป็นช่องแคบข้ามไปฝั่งตำบลขั้นไรครับที่แนมเห็นนี่ เลาะไต่แกงลงมาครับ บ่ไกลครับ500-600 เมตรนี่แหละครับ นั่นคือเกาะ วัดดอนเลี้ยวหรือว่าเกาะดอนใหญ่สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเอิ้นครับ อันนี้คือเกาะดอนบักโป เพิ่นเอิ้นดอนบักโป ก็มีตำนานคือกันครับ อันนี้แกงขาวอยู่ตรงหัวเกาะพอดีครับ ไปมาหาสู่กันได้ครับ บ่ไกลครับแต่ละเกาะ แต่ละแกง บ่ห่างกันนั่นคือฝั่งตำบลทรายมูลครับ นั่นคือจุดชมวิว วัดโพธาราม บ้านหัวดอนหมู่เก้าครับ หมู่369ครับ วัดตะโพแต่แม่ดังเดิมครับ บริเวณท้ายแกงขาวนี่ครับแต่ก่อนนี่มีหาดทรายข้างดอนบกปูนี่ครับมีหาดทรายครับ เป็นสถานที่ปลูกอยู่ปลูกกินของตะโพแต่แม่เฮา เทิงหาดทรายเทิงดอน ที่แนมเห็นนี่แหละครับ ปลูกพริกปลูกเขือปลูกไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ยังเห็นอยู่ครับยังมีหลักฐานอยู่ ปลูกกล้วยปลูกอ้อยครับ พอได้กินได้อยากพริกเขือ พากันไตแกงมาแล้วก็มาโหดครับ แต่ข้าวแต่กี่นี้ไก่มูนบ่ได้ครับย่ำแรง ต้องอยู่ตามลำน้ำมูลครับ สร้างศาลาก็มาเอาทรายอยู่แถวนี้แหละครับเอาหินเอาทรายอยู่แถวนี้ครับ ไปสร้างวัดสร้างศาลา สร้างโบสถ์วิหารต่างๆ นี่ครับหินกรวดเล็กพอได้เฮ็ดได้สร้าง หาหอบเอาน้ำจังสีล่ะครับ จมอยู่ใต้น้ำนานกว่า30 ปีเกิดปะการังครับผม หมู่หินตะเปาะตะแปะเป็นตะหักเลยครับ <laughs> แต่กี้มีต้นไม้นะครับแถวนี้ ช่วงนี้บ่มีเลยครับ น้ำพัดผ้าเสาะนี้เบิด นะครับต้นไม้แบบนั้นล่ะครับนะ ครับขณะนี้ฝนตกครับ ผมก็อาศัยอยู่ร่มไม้พอดีครับอยู่หัวเกาะ หัวดอนบกโปอยู่น้ำกันนี่แหละครับ อ้าวฝนซาแน่เดี๋ยวครับผมสิพาไปเลาะอีกทีหนึ่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นเหาะใส่กุ้ง แต่กี่สอนครับมาสอนน้ำแกงนี่นะครับสอนกุ้งงุ่มหอย มวนครับ หินโบกมีทั่วไปตามแกงครับ นี่ครับลักกิบภูมิปัญญาชาวบ้านครับหากินแต่พอแต่แม่เฮา เหลือหลักฐานไว้เห็นนิดเดียวครับผม เบิ่งใกล้ๆครับ จักมันกี่ร้อยปีแล้วครับเกิดมาผมก็เห็นโลด หลายครับปุ่น เพิ่นเอิ้นลักกิบ แต่ผมเป็นเด็กน้อยครับแนมไปไสก็เห็นแต่ลักกิบครับยายเป็นแถวไปตามแก่งนี่แหละครับจนสุดอดหลอด นะครับเมื่อกี้นี่ก็ยืนอยู่ใต้ร่มนั่นแหละครับฝนตก ตรงบริเวณหัวเกาะดอนบักโปครับ ถัดไปหันจังเป็นดอนใหญ่หรือว่า วัดเกาะดอนเลี้ยวสมัยปัจจุบันครับ นี่เป็นอีกหลักหนึ่งครับหลักกิบ หลายครับ เป็นล่วงเจ้าไผเจ้ามั่น มาเฮ็ดไว้แต่พ่อแต่แม่ผู้เพิ่นมีเหือสมัยก่อนนะครับ มาใส่จิบยามน้ำขึ้นน้ำไหลยามเดือน12นั่นนะครับยามป่าลงครับ บ้านผมเอิ้นล้านครับ อันนี้ล้านสมัยใหม่แต่ว่าเก่าแล้ว มีตะข่ายแบบนี้ สมัยโบราณนะครับมีตั้งแต่ไม้ไผ่อย่างเดียว สานเป็นไม้ไผ่ ตุ่มใส่ปลาเพิ่นเอิ้น หลักเก่าครับหลักกิบ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ระหว่าง ร่องน้ำแบ่งแยกระหว่างแกงบ้านแกงขาว ร่องน้ำเล็กๆนี่แหละครับ ที่จริงก็เป็นแกงเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่นหันแยกออกเป็นสองแกงพ่อแม่เพิ่นพาเอิ้น อาจจะเป็นการบอกลูกบอกหลานแบ่งแยกบอกลูกบอกหลานว่าแกงขาวเด้อที่ได้เข้าใจนะครับไปมาหากิน ไปแกงขาวพุ่นเด้อล่วงเฮา ล่วงนี่หมายความว่าล่วงหากิบล่วงหากินเฮานี่แหละครับ กลางคืนมาหลายได้ครับ อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ มีแต่แสงไฟ กลางคืนมา พักแรมพักร้อน หาอยู่หากินนอนแกงครับก่อฟืนก่อไฟระยิบระยับ บ่เงียบเหงานะครับ มองตามลำน้ำมูลลงไปครับ มีแกงหมักเฟือง แกงขั้นตอดอน แกงค้อนเลี้ยว แกงค้อนตาดให้เกาะวัดตาดให้ สุดท้ายแกงขั้นลืม อยู่บ่ไกลกันครับ เป็นระยะระยะทัดกันลงไป นั่นครับ น้ำบกบ่ทันถึง10 วันมีผู้มาย้อนยุคแล้วครับ คิดฮอดอดีต มาก่อไฟฝิงหาปลาบ่ หรือมาย้อนยุคกันซื่อๆน่าจะมาย้อนยุคกันซื่อๆครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ให้หาปลา เป็นฤดูปลาว่างไข่ ครับในช่วงบริเวณแกงขาวก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะครับนอกจังว่ากันใหม่พาไปเบิ่งแกงบ้านครับ ครับช่วงนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงบริเวณแกงบ้านครับ เดี๋ยวสิพาชมครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับก็เป็นฝั่งบ้านหัวดอนตำบลทรายมูลครับ หมู่3หมู่เก่าอยู่น้ำกัน ถัดไปหัน กับเป็นบ้านค้อนสายหมู่6ครับ เดี๋ยวกลับหลังไปเบิ่งครับ ชมความงาม นี่ครับแกงบ้าน อันนั้นแกงขาวนะครับที่แนมเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยที่มาเมื่อกี้ ตอนอยู่แกงขาวน่ะฝนตกครับ <laughs> มานี่แดดออกแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีก้อนฝา ที่ไหล กำลังมาอยู่คือกันครับผม แต่กี้แถวนี้ม่วนเถอะเด้อครับ แต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ่นอาบน้ำกันแซวสะเด่นบักดีเด่นบักเลวเพิ่นว่า แต่ข้าวแต่กี้โอ้ยม่วนครับ ตีอีปูงยำขี้อีปูงกัน <laughs> เป็นเด็กน้อยเว้ามาครับนี่นั่งข้อมอแคแม่เต็มเป็นสายขึ้นเมื่อหอดพุ่นแล้วครับสมัยแต่กี้ตักน้ำหาบน้ำเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นสวนกันไปกันมาครับเนาะโอ้ยเว้ามาม่วนไผเกิดท่านแน่ครับ มาหอดฟังแล้วครับ มาชมความสวยงามตามริมฝั่งท้ายแก่งนิดๆครับ เป็นแก่งที่สวยงามบริเวณกว้างใหญ่ แถวๆนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นน้ำล่องแก่ง เป็นบริเวณแก่งบ้านครับ มองเห็นอยู่นั่นก็คือบริเวณแก่งขาวที่พาชมเมื่อกี้ครับ ถัดขึ้นมาอีกจักหน้อยครับ อยู่ช่วงตรงกลางๆของแก่งปกตินาแล้งแต่ก่อนครับ น้ำสิลดกว่านี้ครับน้ำบ่ไหลเที่ยวง่ายครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยปลาหลายหลายร่วมตัวกันมาวางไข่แถวนี้ล่ะครับ เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตที่มีเกาะแก่งมากมาย พร้อมหาดทรายต่างๆ เหมาะสำหรับกุ้งหอยปูปลานานาพันธุ์ อันนี้เพิ่นก็เอิ้นเหยาะคือกันครับ แต่ใส่ในกระตาสมัยใหม่ครับ <laughs> ภูมิปัญญาหากินนำฝั่งปลาเล็กปลาน้อยครับผม เลาะริมฝั่งขึ้นมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็มายืนอยู่ตรงหัวแก่ง แก่งบ้านแก่งขาว สองแก่งอยู่นำกัน เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก ลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นก็พากันมาชมครับ ได้ยินพ่อแม่เว้าให้ฟังก็อยากเบิ่งอยากเห็น พ่อแม่ก็พามาครับ มาอธิบายมาสอมาถามกันอยู่นี่แหละครับ เห็นภาพบรรยากาศก็ม่วนในจิตในใจไปนำลูกนำหลาน คิดฮอดความเก่าๆ คือสิเฒ่าบ่เป็นครับ <laughs> เอา คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังมุกกำลังใจ ขอบคุณครับ